หนังสือเสียง Evolve Your Brain ชีวิตของคุณเริ่มต้นจากสมองของคุณ ก่อนที่เราจะเริ่มเนื้อหาใดๆ ขอเชิญคุณวางโลกภายนอกลงชั่วครู่ ไม่ต้องตั้งใจฟัง ไม่ต้องพยายามเข้าใจ เพียงแค่ปล่อยให้เสียงนี้ค่อยๆเข้าสู่การรับรู้ของคุณ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้เขียนขึ้นเพื่อบอกคุณว่าคุณควรคิดอะไร แต่มันเขียนขึ้นเพื่อให้คุณเริ่มเห็นว่าคุณกำลังคิดแบบไหนอยู่ เพราะชีวิตของมนุษย์ไม่ได้ถูกกำหนดจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่มันถูกกำหนดจากวิธีที่สมองตีความเหตุการณ์เหล่านั้น สองคนอาจเจอเรื่องเดียวกัน แต่มีชีวิตที่แตกต่างกัน อย่างสิ้นเชิง ไม่ใช่เพราะโชคชะตา แต่เพราะสมองของเขาเรียนรู้โลกคนละแบบ Dr. Joe Dispenza ตั้งคำถามสำคัญไว้ว่า ถ้าสมองสามารถเรียนรู้ได้ มันก็สามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ได้เช่นกันและถ้ามันเรียนรู้ใหม่ได้ ชีวิตของคุณก็ไม่จำเป็นต้องเหมือนเดิมอีกต่อไป พอดแคสต์ตอนนี้และตอนต่อๆไป ไม่ใช่เพื่อเร่งให้คุณเปลี่ยน แต่เพื่อให้สมองของคุณเริ่มเปิดพื้นที่ให้กับความเป็นไปได้ใหม่ เพราะการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ไม่เริ่มจากการบังคับ แต่มันเริ่มจากการรับรู้ และเมื่อคุณรับรู้ได้ สมองของคุณก็เริ่มเปลี่ยนแล้วบทที่ 1 สมองคืออะไรและทำงานอย่างไร สมองไม่ได้แค่คิด แต่มันเรียนรู้ชีวิต สมองของมนุษย์ไม่ใช่แค่เครื่องมือในการคิด แต่มันคือเครื่องมือในการเรียนรู้ว่า คุณคือใคร ตั้งแต่วันที่คุณลืมตาดูโลก สมองของคุณเริ่มเก็บข้อมูลทันที เสียง สีหน้า น้ำเสียง บรรยากาศ โดยที่คุณไม่รู้ตัว สมองของคุณกำลังเรียนรู้ว่า โลกใบนี้เป็นแบบไหน ปลอดภัยหรือไม่ เป็นมิตรหรือไม่ คุณมีคุณค่าหรือไม่ และที่สำคัญที่สุด สมองไม่ได้แยกว่าข้อมูลไหนสำคัญหรือไม่สำคัญ สิ่งที่มาพร้อม อารมณ์ จะถูกบันทึกได้ลึกกว่าเสมอ ถ้าเหตุการณ์หนึ่งมาพร้อมความกลัว สมองจะจำมันได้ชัดเจน ถ้าเหตุการณ์หนึ่งมาพร้อมความเจ็บปวด สมองจะบันทึกมันเป็นบทเรียน นี่คือเหตุผลที่บางคนจำเรื่องในวัยเด็กได้ดี แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เพราะสมองไม่ได้จำด้วยเหตุผล แต่มันจำด้วยความรู้สึก เมื่อเวลาผ่านไป ข้อมูลที่ถูกบันทึกซ้ำๆ จะเริ่มเชื่อมต่อกัน ความคิดจะเชื่อมกับความคิด อารมณ์จะเชื่อมกับอารมณ์ และในที่สุด การเชื่อมต่อเหล่านี้จะกลายเป็น รูปแบบการคิด รูปแบบการคิดจะกลายเป็น บุคลิกภาพ และบุคลิกภาพจะกำหนดวิธีที่คุณใช้ชีวิต Dr. Joe อธิบายว่า บุคลิกภาพคือวิธีที่สมองแสดงตัวออกมาในโลกนี้ และถ้าคุณใช้สมองในรูปแบบเดิมซ้ำๆ ชีวิตของคุณก็มีแนวโน้มจะให้ผลลัพธ์แบบเดิม ไม่ใช่เพราะคุณไม่เก่งพอ ไม่ใช่เพราะคุณโชคร้าย แต่เพราะสมองของคุณกำลังทำหน้าที่ตามที่มันถูกฝึกมา ข่าวดีคือ สิ่งที่ถูกฝึกสามารถฝึกใหม่ได้ และการเปลี่ยนแปลงไม่จำเป็นต้องเริ่มจากการทำอะไรยิ่งใหญ่ มันเริ่มจากการสังเกต วิธีที่คุณคิด เพราะทันทีที่คุณสังเกตได้ คุณไม่ได้เป็นความคิดนั้นอีกต่อไป และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการวิวัฒน์ บทที่ 2 สมองเรียนรู้จากประสบการณ์อย่างไร สิ่งที่คุณทำซ้ำกำลังเขียนสมองของคุณ สมองของมนุษย์ เรียนรู้ไม่ใช่จากคำสอน แต่เรียนรู้จากสิ่งที่คุณทำซ้ำ ทุกครั้งที่คุณเจอประสบการณ์บางอย่าง สมองจะไม่เพียงบันทึกภาพเหตุการณ์ แต่มันจะบันทึกความรู้สึกความหมายและการตอบสนองของคุณ ถ้าคุณเจอสถานการณ์เดิมซ้ำๆ สมองจะเริ่มเรียนรู้ว่าควรตอบสนองอย่างไร และเมื่อการตอบสนองนั้นถูกใช้ซ้ำ มันจะกลายเป็นเส้นทางลัดในสมอง เส้นทางลัดคือรูปแบบที่สมองใช้พลังงานน้อยที่สุด นั่นหมายความว่าสมองจะเลือกสิ่งที่คุ้นเคยมากกว่าสิ่งที่ถูกต้องเสมอ ถ้าคุณคุ้นเคยกับการกังวล สมองจะเลือกกังวลก่อนคิดหาทางออก ถ้าคุณคุ้นเคยกับการโทษตัวเอง สมองจะทำสิ่งนั้นโดยอัตโนมัติ ไม่ใช่เพราะคุณตั้งใจ แต่เพราะสมองถูกฝึกมาแบบนั้น ดร.โจอธิบายว่า ทุกการกระทำทุกการคิดทุกการตัดสินใจ คือการซ้อม สมอง เมื่อคุณซ้อมซ้ำ สมองจะเชื่อว่าสิ่งนั้นสำคัญ และสิ่งที่สมองเชื่อว่าสำคัญ จะถูกเก็บไว้ในระบบอัตโนมัติ ระบบอัตโนมัติคือพื้นที่ที่คุณไม่ต้องคิด แต่ร่างกายทำให้ทันที นั่นคือเหตุผลที่บางครั้งคุณพูดบางอย่างออกไปทั้งที่ไม่อยากพูด หรือทำบางอย่างทั้งที่รู้ว่าไม่ควรทำ เพราะสมองเรียนรู้จากการทำซ้ำไม่ใช่จากความตั้งใจ เมื่อเวลาผ่านไป การทำซ้ำจะสร้างรูปแบบพฤติกรรม และรูปแบบพฤติกรรมจะสร้างชีวิตแบบหนึ่ง ถ้าคุณใช้ชีวิตด้วยการตอบสนองเดิม ชีวิตของคุณจะให้ผลลัพธ์เดิม ไม่ใช่เพราะโลกไม่เปลี่ยน แต่เพราะสมองยังตอบสนองเหมือนเดิม ข่าวดีคือ สิ่งที่เรียนรู้ได้สามารถเรียนรู้ใหม่ได้ แต่การเรียนรู้ใหม่ไม่ได้เริ่มจากการฝืน มันเริ่มจากการหยุดทำซ้ำ ทุกครั้งที่คุณสังเกตตัวเองได้ว่ากำลังจะตอบสนองแบบเดิม และคุณหยุดแม้เพียงเสี้ยววินาที คุณกำลังหยุดการซ้อมเส้นทางเดิม และในช่วงวินาทีนั้น สมองของคุณเริ่มเปิดพื้นที่ให้กับเส้นทางใหม่ คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทันที คุณไม่ต้องสมบูรณ์แบบ เพียงแค่รู้ตัวให้บ่อยขึ้น เพราะการรู้ตัวคือสัญญาณที่สมองรับรู้ว่าบางอย่างกำลังเปลี่ยน จากจุดนี้ไป ทุกการกระทำเล็กๆ ทุกการเลือกเล็กๆ กำลังเขียนสมองของคุณใหม่ และเมื่อสมองเปลี่ยน ชีวิตจะค่อยๆ เปลี่ยนตาม บทที่ 3 ความคิดความเชื่อและบุคลิกภาพ คุณไม่ได้คิดแบบนี้ เพราะคุณเป็นแบบนี้ แต่คุณเป็นแบบนี้ เพราะคุณคิดแบบนี้ ความคิดไม่ได้เป็นเพียงสิ่งที่ผ่านเข้ามาในหัว มันคือจุดเริ่มต้นของตัวตน ทุกความคิดมีพลังในการกำหนดว่าคุณมองโลกอย่างไร และเมื่อความคิดบางอย่างถูกคิดซ้ำ มันจะค่อยๆ กลายเป็นความเชื่อ ความเชื่อไม่จำเป็นต้องเป็นประโยคชัดเจน แต่มันคือความรู้สึกภายในที่คุณยึดถือว่า นี่คือความจริง ถ้าคุณเชื่อว่าโลกยาก ชีวิตจะดูยาก ถ้าคุณเชื่อว่าคุณต้องพยายามมากถึงจะคู่ควร คุณจะไม่รู้สึกผ่อนคลายกับความสำเร็จ ดร.โจอธิบายว่า ความเชื่อคือความคิดที่สมองยอมรับซ้ำๆจนไม่ตั้งคำถาม เมื่อความเชื่อฝังลึก มันจะกำหนดการตัดสินใจ การตอบสนอง และการเลือกของคุณ และเมื่อการเลือกเกิดขึ้นซ้ำๆ มันจะกลายเป็นบุคลิกภาพ บุคลิกภาพไม่ใช่นิสัยโดยบังเอิญ มันคือผลลัพธ์ของความคิดและความเชื่อที่ถูกใช้ซ้ำ คนที่มองโลกในแง่ลบไม่ได้เกิดมาเป็นแบบนั้น แต่สมองของเขา เรียนรู้วิธีนั้น คนที่มั่นใจไม่ได้โชคดี แต่สมองของเขาคุ้นเคยกับการคิดในแบบที่สนับสนุนตัวเอง เมื่อบุคลิกภาพถูกใช้งานทุกวัน มันจะเริ่มกำหนดชีวิต ดร.โจกล่าวไว้ว่า บุคลิกภาพคือสาเหตุ และชีวิตคือผลลัพธ์ ถ้าคุณไม่เปลี่ยนวิธีคิด คุณอาจเปลี่ยนสถานที่ เปลี่ยนคนรอบตัว เปลี่ยนงาน แต่ชีวิตมักจะให้ผลลัพธ์เดิม เพราะบุคลิกภาพเดิมยังคงทำงานอยู่ ข่าวดีคือ บุคลิกภาพไม่ใช่สิ่งถาวร เมื่อคุณเริ่มสังเกตความคิดของตัวเอง โดยไม่ตัดสิน คุณเริ่มเห็นรูปแบบของความเชื่อ และเมื่อคุณเห็นมัน คุณไม่ได้ถูกมันควบคุมเหมือนเดิมอีกต่อไป การตั้งคำถามกับความคิดไม่ใช่การต่อต้านตัวเอง แต่มันคือการเปิดพื้นที่ให้ตัวตนใหม่ ทุกครั้งที่คุณเลือกคิดต่างออกไป แม้เพียงเล็กน้อย สมองของคุณกำลังทดลองรูปแบบใหม่ และเมื่อการทดลองนั้นเกิดซ้ำ บุคลิกภาพใหม่จะค่อยๆก่อตัวขึ้น คุณไม่จำเป็นต้องลบตัวตนเดิม คุณเพียงแค่ ไม่ต้องใช้งานมันตลอดเวลา และในพื้นที่ว่างระหว่างความคิดเดิม ตัวตนใหม่กำลังรอการอนุญาตจากคุณ บทที่ 4 อารมณ์กับเคมีในร่างกาย ร่างกายกำลังเสพอารมณ์ โดยที่คุณไม่รู้ตัว อารมณ์ไม่ใช่แค่ความรู้สึก อารมณ์คือเคมีในร่างกาย ทุกครั้งที่คุณคิดบางอย่าง สมองจะหลั่งสารเคมีลงสู่ร่างกาย ความคิดแห่งความกลัว จะสร้างเคมีแห่งความกลัว ความคิดแห่งความกังวล จะสร้างเคมีแห่งความกังวล และเมื่อร่างกายได้รับเคมีแบบเดิมซ้ำๆ มันจะเริ่มคุ้นเคย ดร.โจอธิบายว่า เมื่อร่างกายคุ้นเคยกับอารมณ์ใด มันจะเริ่มต้องการอารมณ์นั้น ไม่ต่างจากการเสพติด ร่างกายสามารถเสพติดความเครียด เสพติดความเศร้า เสพติดความโกรธ แม้คุณจะบอกตัวเองว่าไม่อยากรู้สึกแบบนั้น แต่ร่างกายอาจกำลังเรียกร้องมันอยู่ และเมื่อร่างกายเป็นฝ่ายนำ สมองจะทำหน้าที่หาความคิดมาสนับสนุนอารมณ์นั้น นี่คือเหตุผลที่บางวันคุณตื่นมาพร้อมความไม่สบายใจ ทั้งที่ไม่มีเหตุผลชัดเจน เพราะร่างกายกำลังขอเคมีที่มันคุ้นเคย เมื่อวงจรนี้เกิดซ้ำ อารมณ์จะกลายเป็นตัวตน คุณจะเริ่มบอกตัวเองว่าฉันเป็นคนแบบนี้ ทั้งที่จริงแล้ว คุณแค่ติดเคมีแบบนี้ ดร.โจเรียกสิ่งนี้ว่า การที่ร่างกายกลายเป็นจิตใต้สำนึก มันทำงานอัตโนมัติ โดยไม่ต้องผ่านการคิด ข่าวดีคือ การเสพติดอารมณ์สามารถเปลี่ยนได้ แต่การเปลี่ยนไม่เริ่มจากการบังคับ มันเริ่มจากการรู้ตัว ทุกครั้งที่คุณรู้สึกถึงอารมณ์บางอย่าง โดยไม่ตัดสิน เพียงแค่รับรู้ว่า นี่คือเคมีในร่างกาย ในช่วงวินาทีนั้น คุณไม่ได้เป็นอารมณ์นั้น คุณคือผู้สังเกต และทันทีที่คุณไม่ตอบสนองตามอารมณ์เดิม แม้เพียงเล็กน้อย วงจรเคมีจะเริ่มอ่อนแรง สมองจะเริ่มเรียนรู้ว่า อารมณ์นี้ไม่จำเป็นต้องถูกใช้งาน และเมื่อคุณเลือกอารมณ์ใหม่ เช่น ความสงบ ความขอบคุณ ความเมตตา สมองจะหลั่งเคมีชุดใหม่ ร่างกายจะค่อยๆเรียนรู้ความคุ้นเคยใหม่ การเปลี่ยนชีวิตจึงไม่ใช่การคิดบวกตลอดเวลา แต่มันคือการฝึกให้ร่างกายคุ้นเคยกับอารมณ์ที่สนับสนุนชีวิต และเมื่อร่างกายเปลี่ยน สมองจะเปลี่ยนตาม ตัวตนใหม่จะค่อยๆเกิดขึ้น บทที่ 5 อดีตความทรงจำและตัวตน คุณไม่ได้มีอดีต แต่คุณกำลังใช้ชีวิตจากอดีต อดีตไม่ได้อยู่ข้างหลังคุณเสมอไป สำหรับสมอง อดีตสามารถมีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน ทุกครั้งที่คุณนึกถึงเหตุการณ์ในอดีต พร้อมกับความรู้สึกเดิม สมองของคุณจะตอบสนองเหมือนเหตุการณ์นั้นกำลังเกิดขึ้นอีกครั้ง หัวใจเต้นเร็ว กล้ามเนื้อตึง อารมณ์กลับมา แม้เหตุการณ์นั้นจะผ่านไปนานแล้ว ดร.โจอธิบายว่า สมองไม่รู้จักคำว่า เวลา มันรู้จักเพียงสิ่งที่คุณกำลังให้ความสนใจ ถ้าคุณให้ความสนใจกับอดีต สมองจะคิดว่านั่นคือปัจจุบัน และเมื่อร่างกายรู้สึกแบบเดิม เคมีแบบเดิมจะถูกหลั่ง วงจรเดิมจะถูกเปิดใช้งาน นี่คือเหตุผลที่บางคนรู้สึกติดอยู่กับชีวิตเดิม แม้จะอยากเปลี่ยน ไม่ใช่เพราะเขาอ่อนแอ แต่เพราะสมองยังฝึกซ้อมอดีตอยู่ ความทรงจำไม่ใช่แค่ภาพในหัว มันคือเครือข่ายของความคิด อารมณ์ และการตอบสนอง เมื่อเครือข่ายนี้ถูกใช้งานซ้ำ มันจะกลายเป็นตัวตน คุณจะเริ่มพูดกับตัวเองว่า ฉันเป็นคนแบบนี้ ชีวิตฉันเป็นแบบนี้ ทั้งที่จริงแล้ว คุณกำลังอธิบายอดีต ไม่ใช่ศักยภาพของคุณ ดร.โจบอกว่า ตราบใดที่คุณยังคิดแบบเดิม รู้สึกแบบเดิม คุณกำลังสร้างอนาคตจากอดีต การเปลี่ยนแปลงจึงไม่ได้เริ่มจากการคิดถึงอนาคตมากขึ้น แต่มันเริ่มจากการหยุดอยู่กับอดีต ทุกครั้งที่คุณรู้ตัวว่ากำลังดึงเรื่องเก่ากลับมา และคุณเลือกไม่ตามมันไป แม้เพียงไม่กี่วินาที คุณกำลังปิดสวิตช์ของอดีต ในช่วงวินาทีนั้น สมองของคุณไม่มีแผนที่เดิมให้ใช้ และนั่นคือพื้นที่ว่าง พื้นที่ที่ตัวตนใหม่สามารถเกิดขึ้นได้ คุณไม่จำเป็นต้องลบอดีต คุณไม่ต้องปฏิเสธมัน เพียงแค่ ไม่ต้องใช้มันเป็นคู่มือชีวิตอีกต่อไป และเมื่อคุณเริ่มอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง สมองของคุณจะเริ่มเรียนรู้ความเป็นไปได้ใหม่ อนาคตจึงไม่จำเป็นต้องเหมือนอดีตอีกต่อไป บทที่ 6 การเรียนรู้ซ้ำและการสร้างนิสัย สิ่งที่คุณทำซ้ำกำลังกลายเป็นคุณ มนุษย์ไม่ได้ถูกกำหนดจากสิ่งที่ทำครั้งเดียว แต่ถูกกำหนดจากสิ่งที่ทำซ้ำ ทุกครั้งที่คุณคิดแบบเดิม พูดแบบเดิม ตอบสนองแบบเดิม สมองของคุณกำลังตอกย้ำเส้นทางเดิม ดร.โจอธิบายว่า การทำซ้ำคือภาษาที่สมองเข้าใจดีที่สุด เมื่อบางสิ่งถูกทำซ้ำบ่อยพอ สมองจะหยุดใช้พลังงานในการคิด มันจะย้ายสิ่งนั้นไปไว้ในระบบอัตโนมัติ ระบบอัตโนมัติคือพื้นที่ที่คุณไม่ต้องตั้งใจ แต่ร่างกายทำให้เอง นี่คือเหตุผลที่คุณสามารถขับรถได้โดยไม่ต้องคิด และนี่ก็เป็นเหตุผลเดียวกัน ที่คุณสามารถตอบสนองทางอารมณ์โดยไม่รู้ตัว นิสัยจึงไม่ใช่เรื่องเล็ก มันคือการฝึกสมองในระยะยาว เมื่อคุณตื่นเช้ามาด้วยความกังวลซ้ำแล้วซ้ำเล่า สมองจะเรียนรู้ว่าเช้านี้ควรกังวล เมื่อคุณวิจารณ์ตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า สมองจะเรียนรู้ว่าเสียงนี้คือความจริง และเมื่อสมองเรียนรู้รูปแบบเหล่านี้ดีพอ มันจะกลายเป็นตัวคุณในเวอร์ชั่นอัตโนมัติ Dr. โจกล่าวไว้ว่า เมื่อคุณทำสิ่งใดจนไม่ต้องคิด สิ่งนั้นได้กลายเป็นตัวตนของคุณแล้ว และตราบใดที่ตัวตนอัตโนมัติยังทำงานอยู่ ชีวิตจะให้ผลลัพธ์แบบเดิม ข่าวดีคือ นิสัยไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง มันคือสิ่งที่ถูกฝึกมา และสิ่งที่ถูกฝึกสามารถฝึกใหม่ได้ การสร้างนิสัยใหม่ไม่ได้เริ่มจากการพยายามอย่างหนัก แต่มันเริ่มจากการหยุดทำอัตโนมัติ ทุกครั้งที่คุณรู้ตัวว่ากำลังจะทำสิ่งเดิม และคุณหยุดแม้เพียงเสี้ยววินาที คุณกำลังดึงสมองออกจากโหมดอัตโนมัติ ในช่วงเวลานั้น สมองของคุณต้องกลับมารับรู้ปัจจุบัน และเมื่อสมองอยู่กับปัจจุบัน คุณมีทางเลือก ทางเลือกใหม่ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ มันอาจเป็นการหายใจลึกหนึ่งครั้ง การตอบสนองช้าลง หรือการเลือกไม่พูดประโยคเดิม การเปลี่ยนเล็กๆ เมื่อทำซ้ำ จะกลายเป็นนิสัยใหม่ และนิสัยใหม่จะค่อยๆ สร้างตัวตนใหม่ คุณไม่ต้องลบตัวตนเก่า คุณเพียงแค่ ไม่ต้องเรียกใช้มันตลอดเวลา เมื่อคุณฝึกการรู้ตัวซ้ำแล้วซ้ำเล่า การรู้ตัวจะกลายเป็นนิสัยใหม่ และนิสัยนี้คือประตูสู่การเปลี่ยนชีวิต บทที่ 7 Neuroplasticity สมองเปลี่ยนได้จริง คุณไม่ใช่เหยื่อของสมอง คุณคือผู้ออกแบบสมอง ข่าวดีที่สุดของมนุษย์ คือสมองสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมามากแค่ไหน สมองไม่ได้หยุดเรียนรู้เมื่อคุณโตเป็นผู้ใหญ่ มันยังคงเปลี่ยนแปลงได้เสมอ สิ่งนี้เรียกว่า neuroplasticity หมายถึง ความสามารถของสมองในการสร้างเส้นทางใหม่ และอ่อนแรงเส้นทางเก่า ทุกความคิดใหม่ ทุกการตัดสินใจใหม่ ทุกการตอบสนองที่ต่างออกไป กำลังเปลี่ยนโครงสร้างของสมองจริงๆ Dr. โจอธิบายว่า สมองไม่แยกว่าสิ่งที่คุณคิดกับสิ่งที่คุณทำ ถ้าคุณคิดบางอย่างพร้อมอารมณ์ที่ชัดเจน สมองจะรับรู้ว่ามันคือประสบการณ์จริง และเมื่อประสบการณ์นั้นถูกทำซ้ำ สมองจะสร้างเส้นใยประสาทใหม่ นี่คือเหตุผลที่การจินตนาการอย่างมีอารมณ์ สามารถเปลี่ยนสมองได้ เพราะสมองเรียนรู้จากประสบการณ์ภายในไม่แพ้ประสบการณ์ภายนอก แต่การเปลี่ยนสมองไม่ได้เกิดจากการคิดใหม่แค่ครั้งสองครั้ง มันเกิดจากการฝึกซ้ำอย่างมีสติ ทุกครั้งที่คุณเลือกไม่ตอบสนองแบบเดิม สมองจะต้องหาทางใหม่ ในช่วงแรก มันอาจรู้สึกไม่สบายใจ ไม่คุ้นเคย หรือรู้สึกฝืน นั่นไม่ใช่สัญญาณของความล้มเหลว แต่มันคือสัญญาณของการเปลี่ยนแปลง เพราะสมองกำลังออกจากเส้นทางเดิมที่คุ้นเคย ดร.โจกล่าวไว้ว่า ความไม่สบายใจคือหลักฐานว่าสมองกำลังเรียนรู้ ถ้าคุณไม่รู้สึกอะไรเลย นั่นหมายความว่าคุณอาจยังใช้เส้นทางเดิม การสร้างสมองใหม่ ต้องการความตั้งใจและความสม่ำเสมอ ไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบ ทุกครั้งที่คุณรู้ตัวเร็วขึ้น เลือกต่างออกไปเล็กน้อย คุณกำลังเสริมความแข็งแรงให้กับเส้นทางใหม่ และเมื่อเส้นทางใหม่ถูกใช้งานบ่อยพอ มันจะกลายเป็นเส้นทางหลัก ในขณะเดียวกัน เส้นทางเดิมจะค่อยๆอ่อนแรงลง ไม่ใช่เพราะคุณไปลบมัน แต่เพราะคุณไม่ใช้มันอีกต่อไป นี่คืออิสรภาพที่แท้จริง ไม่ใช่การเปลี่ยนโลกภายนอก แต่คือการเปลี่ยนโครงสร้างภายใน และเมื่อสมองเปลี่ยน วิธีที่คุณมองโลกจะเปลี่ยน การตัดสินใจจะเปลี่ยน และชีวิตจะค่อยๆเปลี่ยนตาม บทที่ 8 การรับรู้ awareness คือกุญแจ เมื่อคุณรู้ตัว สมองเริ่มเปลี่ยนทันที การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ไม่ได้เริ่มจากการพยายามมากขึ้น แต่มันเริ่มจากการรู้ตัวมากขึ้น ดร.โจอธิบายว่า การรับรู้คือความสามารถในการเห็นความคิดของตัวเอง โดยไม่ต้องเข้าไปเป็นมัน เมื่อคุณรู้ตัวว่ากำลังคิด คุณไม่ได้เป็นความคิดนั้นอีกต่อไป คุณกลายเป็นผู้สังเกต และผู้สังเกตไม่ถูกควบคุม ทันทีที่คุณสังเกตความคิด วงจรอัตโนมัติจะหยุดลงชั่วคราว ในช่วงวินาทีนั้น สมองไม่สามารถใช้เส้นทางเดิมได้ เพราะเส้นทางเดิมต้องการการไม่รู้ตัว การรับรู้จึงเป็นปุ่มหยุด ไม่ใช่การหยุดชีวิต แต่เป็นการหยุดการซ้อมตัวตนเดิม หลายคนเข้าใจผิดว่า การเปลี่ยนแปลงต้องเริ่มจากการคิดบวก แต่ Dr. โจชี้ให้เห็นว่าการรับรู้มาก่อนการคิดใหม่ ถ้าคุณพยายามคิดบวกโดยไม่รู้ตัว สมองจะยังใช้เส้นทางเดิม แต่เมื่อคุณรู้ตัว แม้ยังไม่ได้คิดใหม่ สมองเริ่มเปิดพื้นที่ให้การเปลี่ยนแปลงแล้ว การรับรู้ไม่ต้องใช้แรง มันไม่ต้องผลักไสความคิด ไม่ต้องต่อสู้กับอารมณ์ มันเพียงแค่เห็น เห็นความคิดเกิดขึ้น อยู่ และผ่านไป เมื่อคุณเห็นบ่อยขึ้น สมองจะเรียนรู้ว่าความคิดไม่ใช่ตัวคุณ และเมื่อความคิดไม่ใช่ตัวคุณ คุณมีอิสระในการเลือก การรับรู้จึงเป็นจุดเปลี่ยนที่ละเอียดอ่อน แต่ทรงพลัง มันเหมือนแสงไฟดวงเล็ก ที่ส่องเข้าไปในห้องมืด ทันทีที่แสงสว่าง ความมืดไม่สามารถทำงานแบบเดิมได้ ทุกครั้งที่คุณรู้ตัวเร็วขึ้น แม้เพียงเสี้ยววินาที คุณกำลังสอนสมองว่าเรากำลังตื่นอยู่ และเมื่อการรู้ตัวเกิดขึ้นซ้ำ สมองจะเริ่มเชื่อมต่อเส้นทางใหม่ เส้นทางของสติ ความสงบ และความเลือกได้ Dr. โจกล่าวไว้ว่า การเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เหตุการณ์ครั้งเดียว แต่มันคือการฝึกการรับรู้ครั้งแล้วครั้งเล่า คุณไม่ต้องสมบูรณ์แบบ คุณไม่ต้องรู้ตัวตลอดเวลา เพียงแค่รู้ตัวให้บ่อยขึ้น และทุกครั้งที่คุณรู้ตัว คุณได้เปลี่ยนสมองไปแล้ว บทที่ 9 การเริ่มสร้างตัวตนใหม่ ตัวตนใหม่ เริ่มจากการเลือกในปัจจุบัน ตัวตนไม่ได้เกิดจากการตัดสินใจครั้งเดียว มันเกิดจากการเลือกเล็กๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อคุณเริ่มรู้ตัวมากขึ้น คุณจะเริ่มเห็นว่า ในแต่ละวัน คุณกำลังเลือกเป็นใคร ทุกความคิดที่คุณเลือกคิด ทุกอารมณ์ที่คุณเลือกอยู่ด้วย ทุกการตอบสนองที่คุณเลือกแสดงออก ล้วนเป็นการลงคะแนนเสียงให้กับตัวตนหนึ่ง ถ้าคุณเลือกความกลัว คุณกำลังเสริมพลังให้ตัวตนเดิม ถ้าคุณเลือกความสงบ คุณกำลังเรียกตัวตนใหม่เข้ามา ดร.โจอธิบายว่า การสร้างตัวตนใหม่ไม่ได้เริ่มจากการพยายามเป็นใครบางคน แต่มันเริ่มจากการไม่กลับไปเป็นคนเดิม ทุกครั้งที่คุณรู้ตัวว่ากำลังจะตอบสนองแบบเดิม และคุณเลือกช้าลง เงียบลง หรือหายใจลึกขึ้น คุณกำลังตัดขาดพลังงานของตัวตนเดิม ในช่วงแรก ตัวตนเดิมอาจพยายามดึงคุณกลับไป ด้วยความคิดคุ้นเคย ด้วยอารมณ์คุ้นเคย ด้วยเหตุผลเดิมๆ นั่นไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือสัญญาณว่าตัวตนเดิมกำลังสูญเสียอำนาจ การสร้างตัวตนใหม่ ต้องการความอดทน ไม่ใช่กับโลกภายนอก แต่กับกระบวนการภายใน คุณไม่จำเป็นต้องรู้สึกมั่นใจตลอดเวลา คุณไม่ต้องเชื่อมั่นเต็มร้อย เพียงแค่เลือกใหม่ ครั้งแล้วครั้งเล่า ดร.โจกล่าวไว้ว่า เมื่อคุณเริ่มคิด รู้สึกและทำในแบบของตัวตนใหม่ แม้ยังไม่สมบูรณ์ สมองจะเริ่มจัดระเบียบตัวเองใหม่ เส้นทางใหม่จะเริ่มแข็งแรงขึ้น และเมื่อเส้นทางใหม่นี้ถูกใช้งานซ้ำ ตัวตนใหม่จะเริ่มรู้สึกเป็นธรรมชาติ คุณจะไม่ต้องฝืนอีกต่อไป ในจุดหนึ่ง คุณจะสังเกตได้ว่า คุณตอบสนองต่างออกไป คุณคิดต่างออกไป คุณรู้สึกต่างออกไป โดยไม่ต้องตั้งใจ นั่นคือช่วงเวลาที่ตัวตนใหม่เริ่มทำงานอัตโนมัติ และเมื่อตัวตนใหม่กลายเป็นอัตโนมัติ ชีวิตจะเริ่มให้ผลลัพธ์ใหม่ ไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยน แต่เพราะคุณเปลี่ยน บทที่ 10 การวิวัฒน์ของมนุษย์จากภายใน คุณไม่ได้มาเพื่อเอาชีวิตรอด คุณมาเพื่อวิวัฒน์ การวิวัฒน์ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในประวัติศาสตร์มนุษย์ มันกำลังเกิดขึ้นในตัวคุณ ทุกวัน ดร.โจอธิบายว่า มนุษย์ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่ออยู่กับความกลัวตลอดชีวิต แต่ถูกออกแบบมาเพื่อเรียนรู้เติบโตและขยายการรับรู้ เมื่อคุณเริ่มรู้ตัว เริ่มเลือกใหม่ เริ่มฝึกสมองใหม่ คุณไม่ได้แค่เปลี่ยนนิสัย คุณกำลังยกระดับการทำงานของสมอง จากโหมดเอาตัวรอด ไปสู่โหมดการสร้างสรรค์ โหมดเอาตัวรอด ทำให้คุณคิดเร็ว กลัวง่าย ปกป้องตัวเอง โหมดการสร้างสรรค์ ทำให้คุณสงบ เปิดใจ มองเห็นทางเลือก เมื่อสมองไม่ต้องปกป้องตัวเองตลอดเวลา พลังงานจะถูกนำไปใช้กับการเรียนรู้ การเยียวยา และการเติบโต การวิวัฒน์จากภายใน ไม่ได้ต้องการสถานการณ์ที่สมบูรณ์แบบ มันต้องการการฝึกอย่างต่อเนื่อง ทุกครั้งที่คุณเลือกความสงบแทนความกลัว คุณกำลังฝึกสมองให้ทำงานในระดับที่สูงขึ้น ทุกครั้งที่คุณเลือกการรับรู้แทนการตอบสนองอัตโนมัติ คุณกำลังก้าวออกจากอดีต และเมื่อคุณไม่ใช้พลังงานไปกับอดีตอีกต่อไป พลังงานนั้นจะกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ในปัจจุบัน คุณมีพลัง คุณมีอิสระ และคุณมีทางเลือก Dr. โจกล่าวไว้ว่า อนาคตไม่ได้ถูกกำหนดจากอดีต มันถูกกำหนดจากระดับการรับรู้ของคุณในปัจจุบัน เมื่อการรับรู้สูงขึ้น ความคิดจะชัดขึ้น อารมณ์จะเบาขึ้น การตัดสินใจจะสอดคล้องกับชีวิตมากขึ้น การวิวัฒน์จึงไม่ใช่การหนีจากตัวเอง แต่มันคือการกลับมาเป็นตัวคุณ ไม่ใช่ตัวคุณที่ถูกหล่อหลอมจากความกลัว แต่เป็นตัวคุณที่ถูกหล่อหลอมจากการรู้ตัว และในจุดนี้ คุณอาจเริ่มเข้าใจแล้วว่า การเปลี่ยนชีวิตไม่ใช่เรื่องของแรงผลัก แต่มันคือ การเปลี่ยนระดับการรับรู้ เมื่อคุณรับรู้มากขึ้น คุณจะเห็นมากขึ้น และเมื่อคุณเห็นมากขึ้น คุณจะเลือกได้ดีขึ้น นี่คือการวิวัฒน์ของมนุษย์จากภายใน ไม่ใช่เพื่อเป็นใครที่ดีกว่า แต่เพื่อเป็นคุณในเวอร์ชั่นที่ตื่นแล้ว ตอนนี้เรามาถึงบทสรุปทั้งเล่มค่ะ เมื่อคุณเปลี่ยนสมอง ชีวิตทั้งชีวิตก็เปลี่ยนตาม ตลอดการเดินทางของพอดแคสต์ชุดนี้ คุณได้เรียนรู้สิ่งหนึ่งที่สำคัญมาก ชีวิตของคุณไม่ได้ถูกกำหนด จากเหตุการณ์ภายนอก แต่มันถูกกำหนดจากวิธีที่สมองของคุณเรียนรู้ตีความและตอบสนองต่อชีวิต คุณได้เห็นแล้วว่า สมองไม่ใช่เพียงเครื่องมือในการคิด แต่มันคือระบบการเรียนรู้ชีวิต สิ่งที่คุณคิดซ้ำ สิ่งที่คุณรู้สึกซ้ำ สิ่งที่คุณทำซ้ำ กำลังเขียนโครงสร้างสมองของคุณทุกวัน และเมื่อสมองถูกเขียนแบบเดิม ชีวิตก็มักจะให้ผลลัพธ์แบบเดิม ไม่ใช่เพราะคุณไม่พยายามพอ แต่เพราะสมองกำลังทำงานตามที่มันถูกฝึกมา คุณได้เรียนรู้ว่าอารมณ์ไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่มันคือเคมีในร่างกาย และร่างกายสามารถเสพติดอารมณ์ได้ นี่คือเหตุผลที่ การเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เรื่องของความตั้งใจอย่างเดียว แต่มันคือการฝึกทั้งสมองและร่างกายให้คุ้นเคยกับสิ่งใหม่ คุณได้เห็นแล้วว่า อดีตไม่ได้จบไปเองตามเวลา มันจะจบก็ต่อเมื่อคุณหยุดนำมันมาใช้ ทุกครั้งที่คุณไม่ดึงความทรงจำเดิมกลับมาใช้ในปัจจุบัน คุณกำลังปิดสวิตช์ของอดีต และเปิดพื้นที่ให้อนาคตใหม่ คุณได้เรียนรู้ว่าการรู้ตัวคือกุญแจสำคัญที่สุด ไม่ใช่การพยายามคิดบวก ไม่ใช่การฝืนเปลี่ยนตัวเอง แต่คือการเห็นความคิดโดยไม่เข้าไปเป็นมัน ทันทีที่คุณรู้ตัว สมองจะไม่สามารถใช้เส้นทางอัตโนมัติเดิมได้ และในช่วงวินาทีนั้น การเปลี่ยนแปลงได้เริ่มขึ้นแล้ว คุณได้เรียนรู้ว่าสมองสามารถเปลี่ยนได้จริง ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าคุณจะเคยเป็นใครมาก่อน ทุกความคิดใหม่ ทุกการเลือกใหม่ ทุกการตอบสนองที่ต่างออกไป กำลังสร้างเส้นทางใหม่ในสมอง และเมื่อเส้นทางใหม่ถูกใช้งานซ้ำ ตัวตนใหม่จะค่อยๆ กลายเป็นธรรมชาติ สุดท้าย คุณได้เห็นว่าการวิวัฒน์ของมนุษย์ไม่ได้เกิดจากการเปลี่ยนโลก แต่มันเกิดจากการเปลี่ยนระดับการรับรู้ จากโหมดเอาตัวรอดไปสู่โหมดการสร้างสรรค์ จากการถูกควบคุมไปสู่การเลือกอย่างมีสติ จากการใช้ชีวิตจากอดีตไปสู่การอยู่กับปัจจุบัน และทั้งหมดนี้ไม่ได้ต้องการความสมบูรณ์แบบ มันต้องการเพียงการฝึกครั้งแล้วครั้งเล่า ถ้าคุณกำลังฟังพอดแคสต์ตอนนี้ และรู้สึกว่าบางอย่างภายในคุณเงียบลง หรือบางอย่างเริ่มชัดขึ้น นั่นคือสัญญาณว่าสมองของคุณได้เริ่มเปลี่ยนแล้ว พอดแคสต์ชุดนี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ฟังเพียงครั้งเดียว เพราะสมองเรียนรู้จากการทำซ้ำ ถ้าคุณต้องการ ให้ความเข้าใจนี้ไม่ใช่แค่ความรู้ แต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ขอแนะนำให้คุณฟังซ้ำ ไม่จำเป็นต้องฟังรวดเดียว คุณสามารถเปิดฟังทีละบทในวันที่ต่างกัน ทุกครั้งที่คุณฟัง สมองของคุณจะรับรู้ในระดับที่ลึกขึ้น และถ้าคุณรู้สึกว่าพอดแคสต์ชุดนี้ช่วยเปิดมุมมองใหม่ให้คุณ ขอเชิญคุณกดติดตามช่องนี้ เพื่อไม่พลาดการเดินทางครั้งถัดไป และถ้าคุณอยากแบ่งปันว่าบทไหนหรือประโยคไหน แตะใจคุณมากที่สุด คุณสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย เพราะการเขียนออกมาคือการทำให้สมองเรียนรู้ชัดขึ้นอีกระดับ ขอบคุณที่คุณเลือกใช้เวลาอยู่กับการเปลี่ยนแปลงจากภายใน และขอให้คุณใช้สมองของคุณอย่างมีสติ เพื่อสร้างชีวิตในแบบที่คุณเลือกเอง